วันนี้พามาเที่ยวงานของดีเมืองพรรณาและประกวดผ้าคาม แล้วก็วิถีชีวิตของอ่าชาวพันนาผู้ไทยพันนาจ้า อันนี้เฮือนเฮือนภูไทยจ้าเฮือนภูไทยเนาะให้ดูบรรยากาศกันนะคะ
ตั้งใจฟัง
ก็จะมีกองฟางเป็นงานประกวดธิดาผ้าคราม เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศเรื่อยๆนะคะ ว่าสวยงามนะคะ
อายคนตำต้อยได้หักกับเจ้าก็ยานความตาย
ครับมาจากไหนครับนี่ อยู่ไหนครับ
อยู่พันนาเนี่ยค่ะ
พันนาบอกอยากแนะนำของดีตำบลเราให้รู้จัก
อ๋อ หนูอยู่ไอ้ข้างข้างวัดพระอาจารย์เราวัด
อ่า เรามีวัด
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวขอทำทำข่าวก่อนเดี๋ยวทำขอทำข่าวเดี๋ยวกลับมาค่ะเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวขอทำข่าวก่อนนะแล้วก็เอาสุ่มไก่มาทำโคมไฟนะคะ สวยงามมากเลยจ้า อันนี้ก็จะเป็นเรือนเอ่ออนุรักษ์มวยไทยนะคะ มวยไทย อันนี้ก็จะเป็นเทศบาล ตำบลนาในนะคะ ของเอ่อหลวงปู่มั่นค่ะ วิถีชีวิตของเอ่อชาวภูไทยหน้าบ้านนะคะ พื้นที่ก็จะปลูกผัก ปลูกเอ่อพวกผักสวนครัวนะคะ ไว้ทานกัน อยู่แบบพอเพียงค่ะ อันนี้บันไดขึ้นนะคะ ขึ้นเฮือนเฮือนภูไทยจ้า อันนี้ก็จะเป็นผ้าคามนะคะ ผ้าย้อมคาม มีแต่ลายสวยๆค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปนะคะ ผ้าคาม เฮือนภูไทยโบราณ
ถ่ายด้วยค่ะถ่ายด้วย ร้านพิมพ์ร้านป้าพีระ
โอเคค่ะ ใครผ่านไปผ่านมามาอุดหนุนได้นะคะ ของดีเมืองพรรณาค่ะ ผ้าคามค่ะ
ลายสร้อยระยะนี่นี่ลายสร้อยระยะ
โอ้สวยนะคะ อันนี้ลายสร้อยระยะค่ะ จ้า พาชมไปเรื่อยๆนะคะ บรรยากาศ
สิหาใจจังใดได้ ถึงน้องสิมองจังใด แต่ใจเอื้อยคิดบ่เศร้า ก็สาธุแน่กันแม่นสายแน่นแต่เก่า
อันนี้ก็บันไดบันไดขึ้นเฮือนภูไทยจ้า
ให้โซ่ผู้หาสาวเฒ่าให้แฟนผู้บ่าว
เฮือนภูไทยน่าอยู่
ได้แน่แม่ให้ได้แฟนผู้บ่าวซ้ำหน่อยแน่
อันนี้มีคาดไถ เอาไว้ไถนา อันนี้สินค้าโอท็อปก็คือผ้าคามนะคะ ของของดีเมืองพรรณาค่ะ อันนี้ก็แม่ค้าคนสวยนะคะ สวัสดีน้องอ้ำคนสวยค่ะ ใครสนใจเสื้อผ้าผ้าครามนะคะ มาได้ค่ะ ที่ร้านน้องอ้ำนะคะ ประจำเกิดอยู่ที่หน้าพิพิธภัณฑ์ของพระอาจารย์ฟั่นนะคะ ใครสนใจก็ผ่านมาได้เลยค่ะ ร้านน้องอ้ำมีหลายรูปแบบค่ะ สินค้ามากมายนะคะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงของศิษย์อาสาตำวงนาหัวบ่อนะคะซึ่งสวยงามแล้วก็พร้อมเพรียงนะคะลำดับต่อไปนะคะจะขออนุญาตเรียนเชิญคณะกรรมการนะคะได้คอมเมนต์สักเล็กน้อยค่ะเรียนเชิญค่ะ
ดูบรรยากาศรอบๆค่ะ เดี๋ยวพาไปที่เฮือนภูไทยอีกหลังนะคะ ของบ้านบะฮีค่ะ เฮือนภูไทยหลังนี้ เฮือนภูไทยโบราณค่ะ แบบน่ารักน่ารักอยู่แบบสบายๆค่ะ
ต่อไปนะคะ
ตอนนี้พาดูบรรยากาศก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูการประกวดค่ะ นี่ค่ะ น่าอยู่ไหมคะ
ตำบลพันนาค่ะ
อันนี้ เป็น
พระธาตุภูเพชรล้ำค่า
อาแหนะคะ เครื่องมือที่ทำมาหากินของวิถี
ภูค่าหลวง วัฒสถานหลงเหลือ
ชาวภูไทย
ทาง
มีทอผ้า
วัฒนธรรมไทยภูไทย
อันนี้บันไดขึ้นอีก
ที่สดใสเหมือนเป็นฟ้า วัฒนธรรม
ทุกท่านนะคะของทางผู้ที่มาร่วมงาน ร้อยสิบแปด ปีของอำเภอพรรณาของเฮาในมื้อนี้นะคะ ซุ่มเฮานะคะเป็นจิตอาสาสภากาชาดไทยประจำตำบลพรรณานะคะมื้อนี้ มีความ พร้อมนะคะที่สิมา นำเสนอผลงานนะคะที่จะมาโชว์ ในหัวข้อความอุดมสมบูรณ์ของเมืองพรรณา
เดี๋ยวพาไปดูอีกหลังนะคะ อันนี้จะเป็นเฮือนภูไทยของ
ขอเชิญพ่อแม่พี่น้อง
พันนาและ วังยางค่ะ
รับชมรับฟังได้เลยนะคะขอเสียงปรบมือจากบ้านนะคะ พวกเราโชคดีแค่ไหน ที่เกิดมาท่ามกลางอู่ข้าวอู่น้ำ เกิดมาท่ามกลางความอุดมสมบูรณ์ทางวัฒนธรรม
เริ่มเริ่มจะประกวดแล้วค่ะ ประกวดผ้าคาม
ดำเนินชีวิตตามเศรษฐกิจพอเพียงตามปรัชญาของพ่อ
อันนี้ให้มาดูอีกหลังนะคะ ว่าบ้านภูไทยเขาสวยงามขนาดไหนนะคะ
พ่อของแผ่นดิน
หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็จะเอาฟางมาอัด
แผ่นดินนั้นร่มเย็นดังร่มโพร่มไทรแผ่นดินไทยแผ่นดินทอง
เป็นที่นั่งค่ะ
เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงชีวิต ตามแนวคิดนำร่องของพ่อหลวง
เดี๋ยวเข้าไปดูนะคะ
ทรงเป็นดั่งร่มไทรไทยทั้งปวง
อันนี้ก็มีคาดมีไถเนาะ
พระทรงห่วงชาวประชาข้าบาทไทย
นี่ค่ะเฮือนภูไทย
ทรงชี้นำแนวทางสร้างชีวิต
แบบโบราณค่ะ น่าอยู่นะคะ
ดุจประทีปส่องทางสว่างไสว
สวยงามมาก หน้าบ้านก็จะปลูกผัก
วิถีแปรเปลี่ยนเวียนหมุนไป ขอโลกในปัจจุบันที่ผันแปร รู้จักเดินสายกลางทางชีวิต ไม่ยึดติดจิตใจให้แน่วแน่ พึ่งตนเองก่อนจะให้ใครดูแล ล้วนสะท้อนภูมิปัญญาล้ำค่าได้ พลิกชีวิตที่ลำบากยากเข็ญใจ หากเราใช้ความพอเพียงเพื่อเลี้ยงตน
อันนี้ให้ดูบรรยากาศงานนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปต่ออีกนะคะ จะอีกคลิปหนึ่งนะคะ ก็คือการประกวดนะคะ เดี๋ยวจะ ตอนนี้ให้ดูบรรยากาศก่อนค่ะ คลิปนี้เนาะ ให้ดูบรรยากาศก่อน นี้บรรยากาศนะคะ ตอนนี้ประมาณหกโมงครึ่งค่ะ คนกำลังเริ่มทยอยมาค่ะ เดี๋ยวชมคลิปต่อไปเลยนะคะ การประกวดจ้า โอ้ย สวยไหมชุดใครเนี่ย
ดอกผักกะแยง ยามฟ้าแดงค่ำลงมา แอบแอบเกียดจะนา ร้องยามฟ้า
โอเคนะคะ เดี๋ยวชมคลิปต่อไปนะคะการประกวดค่ะ
ห้องหวน หวน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอีกนิดนึงค่ะ
มวน เมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมา สู่อีสาน